นะครับ เราอยู่กันที่นี่นะครับ
เราอยู่ที่หมูกระทะโชคบังเอิญค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ที่ถูกและอร่อยในบางสะพานนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามารีวิวว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เรากินบ้าง แล้วก็อร่อยตามที่เขาบอกไหม ไปค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้เพื่อนเรากำลังตักอาหารอยู่นะคะ เราจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นจำพวกอาหารทะเลนะคะ ทะเลก็จะมีทั่วไปเลย มีปลา มีปู มีกุ้งนะคะ มีหอย แล้วก็ตามบุฟเฟ่ต์แล้วต้องมีท้องแซลมอน ซึ่งท้องแซลมอนอร่อยมาก อันนี้เพื่อนๆเรานะคะ นี่กำลังเลือกกันอยู่ว่าจะกินอะไรดี
ของน่ากินเยอะมาก
ใช่ค่ะ ของน่ากินเยอะมากเลย อันนี้คือเขาคลุมผ้าขาวบางไว้นะคะ เพราะว่าจะได้กันแมลงลงไป อันนี้ก็คือจะมาแวะเม้าท์มอยกับเพื่อนนะคะ เพื่อนที่รู้จักกันต่างห้อง แล้วมาดูโซนผักกันค่ะ ต่อไปก็คือโซนผักนะ แล้วก็โซนน้ำจิ้ม ก็จะมีทั่วไปเลยผัก แต่น้ำจิ้มที่นี่คือมีทั้งสามสูตรเลยนะ นี่คือผักแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มจะมีซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดหวาน แล้วก็มีน้ำจิ้มหมูกระทะทั่วไป เรามาต่อกันด้วยโซนของกินเล่นแล้วก็ติ่มซำนะคะ ของกินเล่นก็จะมีประมาณนี้ แต่แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป แต่วันนี้คือก็ของเยอะนะ แต่ว่าเขายังลงมาไม่ครบ อันนี้เป็นติ่มซำ จะบอกว่าติ่มซำมีหลากหลายมาก แล้วก็ซาลาเปาจิ๋วอร่อยมาก อร่อยสุดๆเลย อันนี้เราก็จะเดินไปดูเพื่อน นี่ค่ะ เพื่อนมันแซวกันว่าเป็นคู่รักกัน อันนี้เราจะไปตักของเพิ่มนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนถ่ายบรรยากาศรอบร้านมาให้ดูด้วย อันนี้เพื่อนเราก็ตักของมานะคะ ก็ตักของมาเพิ่ม เป็นพวกอาหารทะเล นี่บรรยากาศรอบร้านค่ะ ก็แบบสงบนะ ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในวันนี้ แต่ถ้ามืดกว่านี้น่าจะเยอะกว่านี้แน่นอน เพราะร้านนี้เป็นร้านที่ทุกคนก็น่าจะมากินกัน เวลามาฉลองหรือว่าเลิกเรียนก็แวะมากินนะคะ อันนี้เป็นโซนหมูที่เรากำลังจะมาตักนั่นเอง หมูก็มีหลายอย่างมาก ดูสิ มีหมูมีไก่ หมักงา หมักพริกไทยดำอะไรต่างๆ ต่อไปข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นโซนพวกลูกชิ้น แล้วก็ตับหมู หมูสับ แล้วก็มันหมูนะคะ ก็เป็นทั่วไปที่ร้านหมูกระทะมี นี่น่ากินมาก ไปค่ะ ไปที่โต๊ะ แล้วก็ลุยเลย อันนี้คือโซนสลัดแล้วก็ของกินเล่นเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหนมหมูไส้กรอก แล้วก็ลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นมีน้ำจิ้มอย่างนี้เลย อร่อยมาก ขอตัวไปย่างหมูกระทะก่อนนะคะ อันนี้หมูกระทะของเรานะคะทุกคน น่ากินไหม เราคิดว่าน่ากินมาก อันนี้แมวรับแขกค่ะ น้องน่ารักมาก friendly สุดๆ นี่นะคะ ก็ย่าง ย่างไปด้วย กินไปด้วย อร่อยดีค่ะ เราก็มาถ่ายวิดีโอ น้องแมว น้องแมวรับแขกของจริงค่ะ น้องน่ารักมากๆ ไปบางทีก็อาจจะได้เจอน้องหรือไม่ได้เจอน้อง ก็ต้องเสี่ยงดวงเอานะคะ ดูสิคุณแบบ น่ารักมาก ขี้อ้อนสุดๆ ใครที่ได้เจอน้องนะคะ ก็เข้าไปเล่นกับน้องได้นะ น้องไม่กัด อันนี้ก็คือน่ากินมาก ทุกคนอาหารสดทุกอย่างเลยนะ อาหารทะเลก็สดมากๆเลย ดูจากหอยในเตาได้ว่า สดมากๆ เราก็จะมานั่งย่าง นั่งกิน นั่งเม้าท์มอยกันต่อ ต่อไปก็จะเป็นของหวานนะคะ อันนี้เพื่อนแกล้งกัน โอ้ มานั่งพากย์นี่ก็หิวไปด้วยเลย น่ากินมากจริงๆ ไปค่ะ ไปกันต่อด้วยของหวานนะคะ ดูสิ ของหวานเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากจริงๆ มีถั่วต้ม มีพวกขนมหวานต่างๆ ขนมไทยก็มีพวกทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง อันนี้เป็นโซนส้มตำนะคะ สามารถตำแล้วปรุงเองได้ตามใจชอบเลย เขามีเครื่องให้ครบทุกอย่างเลย และสิ่งที่พลาดไม่ได้ในร้านหมูกระทะนั่นก็คือไอติมนะคะ อันนี้ก็คือเราอิ่มกันแล้วทุกคนนะคะ ดูหน้าสิ อันนี้บรรยากาศรอบๆร้านตอนกลางคืนนะคะ ก็คนเริ่มเยอะแล้วนะ นี่ คนก็เยอะพอสมควรค่ะ อันนี้จะเป็นเรทราคานะคะ บุฟเฟ่ต์หมูจะราคา 159 นะคะ ถ้าจำไม่ผิด บุฟเฟ่ต์ทะเลจะ 199 บาทนะ วันนี้จะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศนอกร้านนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย